OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิว Robert Lewandowski นะครับผมเป็นตัวแจกฟรีนะครับผม แล้วก็มี boost เสริมนะแต่ผมสุ่มได้ boost ครองบอลว่ะ ผมไม่อยากสุ่มเยอะนะครับผมเก็บไว้สุ่มตัวอื่นบ้างแต่มันก็นะครับว่าแหละมันก็สุ่มมานะมันจะได้ตามที่ใจชอบมันก็ไม่ได้นะไปเท้าขวาเวอร์ชันนี้เป็น Goal Poacher นะเกมรุก 99 ถือว่าสุด นะเกมรุกถือว่าสุดคือหาช่องดีมากนะ ball control 86เลี้ยงบอล 88แล้วบอลกับตัว 87 2สั้น 68 ก็ได้ boost ตรงนี้พอดีนะถ้าได้ boost จบสกอร์ก็น่าจะดีกว่านี้ แต่ไม่ได้นะมันไม่ยาก จบสกอร์ 92 ลูกโหม่ง 84 ลูกตั้งเตะ 83 นะฮะ speed เหรอ speed ไม่ได้เร็วอยู่แล้ว 75 speed ต้น 76 พลังการยิง 84 กระโดด 72 เอ้ย 79 แข็งแกร่ง 83 balance 8 82 แล้วก็ stamina 71 stamina น้อยนะครับผม skill มีแค่แบนเทิร์นมี skill โหม่ง มีชิปบอล ยิงลูกพุ่ง ยิงไกล ยิงไม่ต้องจับบอลตอกส้นแล้วก็ อ๋อยิงท่ายากสิ ข้างบนนะยิงท่ายาก ตอกส้น ยิงไม่ต้องจับบอล จุดโทษแล้วก็กัปตัน เพิ่ม skill ได้ นะครับผมส่วน booster เนี่ย ก็สุ่มอะนะ ก็สุ่มอะนะครับผม บางคนอาจจะได้ตัวสุ่มได้อันที่ดีอันบางคนอาจจะได้อันที่ไม่ดี แต่ก็สุ่มอะมันจะสุ่ม แต่มันก็หายากนะตัวสุ่มผมว่านะมันเริ่ม ไม่พอใช้กันอยู่ <laughs> นะครับผมโอเค ไป ลงสนามกันดีกว่านะครับผมไปฮะ โอเค
Hello and welcome to everybody.
เกมแรกสำหรับเลวาน
It's an absolute thrill to welcome you to this day one clash.
นะครับผมดูซิว่า จะยิงได้ไหมนะครับผม stat ก็คือ
And no day, of course, engenders hope or optimism
หาช่องอ่ะดีสุด หาช่อง 99 นะถ้าใครมี boost หาช่องก็
more than this one.
100อ่ะ 101ได้นะ
Optimism which could dissipate at a rate most alarming
ได้ boost หลายจุด นะ มีโค้ด boost
or last all the way to the latter stages.
มี boost เสริมอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผม เลวานนะพลิกมา
We shall see.
ฝากให้ ดิโก้บราน่าให้
Such scenes here. A sea of team colours, songs ringing down from the stands.
นิโควิลเลียม ยกมาเลวานโอ้ โห เน้นๆแหละ เน้นๆไป ที่เลวานแล้วยังไม่
The tone is set.
ได้ฮะ เลวานนะผมฝาก
Bellingham
ออกข้างโอ้โหจ่ายไม่ถึงมาที่จาฟิลิกฮะเล
Lacked authority,
วานพลิก
a cause of mild frustration.
ไปได้ไหม ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
Making a difference.
มาที่นิโควิลเลียมฮะเลวานวิ่งแล้วไปครับผมคนเดียวฮะแต่ความเร็ว
Robert Lewandowski,
ไม่มีจะยิงยังไงครับผม
he's just about the perfect all-round striker.
มาอย่างนี้
Not least because he can finish equally well with both feet, Peter.
โอ้โหจะ เล่นยังไงก่อน จะเล่นยัง ไงก่อนโอ้ ล้ำหน้าแน่นอนนะผม
It's not all about his finishing, though. He's always on the shoulder, looking for that ball in behind,
<laughs> คือเห็นอยู่นะ ว่าล้ำหน้าแต่เมื่อ มันกดส่งไปแล้ว นะฮะ
and that prevents the opposition defence from
โอเคแต่ การ boost ครองบอลเพิ่มขึ้น มันก็ดี
getting too high or indeed getting too comfortable.
นะฮะมันก็ดีแต่ถ้าจังหวะหลุดเดียวอย่างเงี้ยผมว่า มันยิงยากต้อง
Yeah, the easiest way to make a difference is to score, so
รอเพื่อน ต้องรอ เพื่อนนะฮะ มาที่เลวานนะผมฝากเอ้า โอ้โหจ่ายไม่ค่อยแม่นกันนะโอกาสยิงยัง ไม่มีนะครับผม
spread out to the left.
มาที่เลวานฮะไป ไปแล้วแทงดูซิหลุดมาอย่างนี้เรียบร้อยเลยโอ้โหคมกริบ นะฮะ โอกาสยิงครั้งแรกของเลวานแล้วผมไม่อยากเลี้ยงเยอะเพราะว่ามันช้าผมก็เลยยิงโอ้โหเข้าว่ะ นะเลวานนะ ไปได้สวน ได้สวนเลวานโอ้จ่ายลูกนี้ไม่ดีเลยฮะ เสียของ มาที่เลวานนะผมกลับไปก่อน ไปให้บาลเด้แทงทะลุช่องมาแล้วครับผมเลวานกระชาก ด้วยความเร็วที่มันไม่ค่อยมีนะมันก็เลยต้องรอเพื่อนจริงๆมันจะเบรกเลี้ยงเดี่ยวยากมาก
Dependable as ever. Another.
โอเค
And it's half-time here.
จบเกมครึ่งแรกนะครับผมโอกาสยิงหนึ่งครั้งของเลวานแต่เชี่ยคมกริบเลย
Simmering along nicely, building up to what may be a more open second half to follow.
โคตร คม ถามว่าวิ่ง หาช่องดีไหมวิ่งดีแต่ ด้วยความที่มัน หลุดหลายจังหวะเหมือนกันนะคือหลุดเดี่ยวหลายจังหวะแต่ด้วย
How do we look for the first 45 minutes?
ความเร็วที่
Haven't played that badly.
ไม่ได้เร็วนะมันก็เลยต้องรอเพื่อนนะครับผมเล
Getting caught again on the counter-attack is unlikely.
วาน นะ ได้บอลฮะ
Barcelona, level of the teams, heading into half-time, 1-0 up.
ขึ้น หน้า เลวานขอไปฝั่งนู้นไปให้วิลเลียมโอ้โหจ่าย
So we're already into the second period.
นะยัง ไม่ถึง วิลเลียมฮะ ไป
They're in a good position to kick on and add to their lead.
ข้างหน้ามีเลวานแต่
They don't have to overcommit,
กลับมาก่อนแล้ว โค
but they can play straight shoots!
้งๆยิงโอ้โหยิง โอ้โหลูกนี้
He's done very well to get to that.
ผมก็งง ว่ามันจะยิงได้ยังไงเพราะว่ามัน คือตอนแรกมันคิดว่ามันจะ
Yeah, he was well placed to deal with that.
โหม่งไงมันไม่โหม่งแต่แม่งเล่นท่ายากซะแล้วนะครับผมเฮ้ยดีว่ะ
Barcelona have their second corner now.
เวอร์ชันนี้ มาเปิดมุมมาเป็น Robert Lewandowski ยิงซ้ำเอาเข้าเหรอ แต่ใครเป็นคนยิงเข้านี้ไม่รู้เป็นคนซ้ำจอร์เมนี่นะครับผมเฮ้ยเลวานเวอร์ชันนี้ดีว่ะ
They've been
รู้สึกว่าเล่นง่ายกว่าเวอร์ชันอื่นว่ะ นะด้วยความที่มัน หลายๆอย่างจริงๆนะเลวานมาที่มาราโดน่าเลวานออกข้างโอ้โหแต่จ่ายเบามากลูกนี้ วิลเลียม
Turning of the screw comes to mind, Peter.
ถึงก่อน ไปได้ไหมไปไม่ ได้
They've got them
เลวานฮะยกออกข้างโอ้เปิดไม่ดี
to the right. The left centre-back
เรื่องการจ่ายบอลเนี่ยไม่ไหวนะน้ำหนักไม่ค่อยดีอ่ะคือไม่ค่อยเป๊ะแล้วก็เปิดบอลออกข้างไม่ค่อยดีแต่หาช่องยิงอ่ะดีแน่ๆมาที่คุณเด้ฮะ
Oh, good spread.
คุณเด้ข้างหน้ามีหลายตัวรออยู่เลยครับผม
On the right,
เลวานอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ถึง ดักได้เล
Oh, that's a very...
วานเข้า ขวาโอ้โหลูกนี้ยิงไม่ตรงกรอบเลยนะครับผมนะบังบอลจังหวะแรกแล้วก็ยิงเนี่ย
He's going to be a bit disappointed with that, Peter.
แหมยังไม่ ได้ยังไม่ได้แต่เล่นดีกว่าเวอร์ชัน
You would have fancied him to at least hit the target.
นี้ รู้สึกว่า เวอร์ชันนี้เล่นดีหาช่องดีนะครับผมหาช่องดีโอกาสยิงค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้โอกาสไม่ค่อยเปลืองนะไม่ค่อยเปลืองโอกาสยิงประมาณ 3-4 ครั้งตรงกรอบเกือบหมดนะแต่ติดเซฟบ้างแต่ลูกแรกเดี๋ยวโหคมกริบชนเสาเข้าไปเลยนะฮะโอเค เลวานฮะฝากตอกส้นสวยเอาจ่ายไม่ติดกดจ่ายไม่ติด
The message is clear, nonchalant pass.
นะยังได้อยู่ ยังได้อยู่ นะ แต่ stamina ก็หมดแล้วว่ะ
They've got to be quick moving this forward.
stamina ไปแล้วอะนะว่ามันน้อยมาก
Happened otherwise.
เลวานนะ
Well, I think it's good he took the opportunity to run at that back line.
ไป ออกข้างน้ำ หนัก ไม่ดีอีก แล้วนะครับผมแต่ ลูกนี้สวย
I'm sure it won't deter him either.
เลวานคนเดียว เรียบร้อยไปเดียวโอ้โหไม่ล้ำด้วย หาช่องดีจริงว่ะเวอร์ชันนี้ หาช่องดีจริงแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยนะ ดูดิข้างหลังมันยืนห้อยอยู่นะครับผมโอ้โห
To make it count. A very tasty combination.
คมกริบ หลุดนั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ถ้ามันมืดอย่างเงี้ยหลุด นะโอเคเป็นเวอร์ชันเดียวที่ผมรู้สึกว่าเล่นง่ายนะ <laughs> เลวานนะด้วยอาจจะเป็นเพราะ booster ด้วยหรือเปล่าเพิ่มการครองบอลนะครับผมแต่จ่ายบอลนะไม่ดีอยู่แล้ว เพิ่มการครองบอลแล้วก็หาช่องดีสุดนะครับผมหาช่องดีมากเวอร์ชันนี้นะเดี๋ยวต้องไปเทียบดูว่าเวอร์ชันนี้หาช่องดีกว่าทุกเวอร์ชันเลยหรือเปล่านะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.